กินนี่บะหรือใส่ถุง
ที่นี่
กินนี่จะคน
สี่คน
สี่คนเลือกเลย
เอานี่สองเอาชิ้นแห้งน้ำเลยเด้อ
เอา สิ้นแห้งห้า สิ้นแห้งห้าไหมบะ สี่เนาะ เออเอาตัวนั้นก็ได้
ไก่เอาบ่ไก่
เอาเครื่องในเอาไก่เอาตัวหนึ่ง
ตัวได้ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้140,000ก็ได้
สี่ตัวนั้นเด้
ตัวนี้
ตัวนี้150,000 150,000 160,000 170,000เบาๆ
ตัวนี้ก็ได้
คือเป็นคนงามแต่คนสวย จะปีเลย10ซาบ่อุ้ยนึกว่า16 17นี่ได้น่าเด็กๆเนาะ
ว้ายปากหวานขนาด
งามคือแม่เนาะ
<laughs> อ่าน
เขาเอิ้นแหนงป้านี่ใหญ่แท้คนนี่ ตึ๊บ เอาแต่แหนงมันนะทุกคน แหนงหน่อไม้ประสานหักขึ้นลายได้ทุกคนเนี่ยเพราะว่าเอาอันนี้ปกไว้นะ หักจะเอาแต่แหนงมันไป ตึ๊บ เนาะช่วงนี้หน้าฝนเลย นี่ ก็ได้ไลฟ์เติบได้ทุกคนเนี่ยโอ้ย จะน้อยง่ายๆ เอามีดเจ้ขาวไปไว้เสร็จเลย <laughs> เห็ดปรับเริ่มปรับหามีดบ่เห็นเลย ไปใส่เลย โอ้ยนอนนี่ก็บ่เอา นี่ เอามีดเจ้ขาวไปใส่เลย ที่ได้ออกเดินทางไปปากเซนะเพราะว่าพี่น้องสุขสุขคนเหมือนเจ๊ขาวก็เป็นเลิกงามงามดีนะ เดินทางคนเดียวไปปากเซนะ Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเหมือนกันตื่นแต่เช้าแต่เดินทางลงไปปากเซ คนเดียวไปทำธุระน้อยหนึ่งจักหน่อยทุกคนสิไปกระหู้ว่าเจ๊ขาวไปเฮ็ดหยังรอติดตามกัน พอไปก็บ่ได้ดนหลักรอบนี้ไปสองวันประมาณนั้นนะทุกคนนะ เขาก็สิเดินทางด้วย รถส่วนตัวอีกแล้วส่วนรายเจ๊ขาวไปก็ไปรถส่วนตัวแหละเพราะว่าไปเผาไปเผามานะทุกคน นี่ ก่อนไปเฮากะซี ไปเอาของฝากของต้อนให้ทีมงานอยู่ปากเซก่อนอยู่ห้านเจ๊ขาวจังไหนไปเบิ่งน้ำกันว่าเอาสิเอาหยังแหน่ไปฝากไปต้อนเพิ่นเนาะ ทุกคนก็ต้องสิเดาได้อยู่ในหนึ่งว่าซานของฝากของต้อนห้านเจ๊ขาว signature ก็คือ โอ้ย หล่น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  signature ก็คือปิ้งไก่แหละก่อนไปฮะก็สิพาไปเบิ่งปิ้งไก่ห้านเจ๊ขาว เวลาตอนเช้าเป็นจังใด ไปทุกคนเนี่ย ก็จะไปฝากให้แน่เนาะ กับมีญาติพี่น้องแน่ ทำอิฐว่าสิบ่ลงว่าคิดไปคิดมากอ่ะบ่ได้ลงปากเซดนก็เลยลงทำอิฐสิใส่น้องสาวเพิ่นสิไปเวียก เจ้ขาวก็เลยลงไปว่าซ่านนี่ ห้านก็ยังบ่ทันมีของมีคนปานใดนี่ก็มีแต่รถโดยสาร น้องสาวเพิ่นก็นั่งอยู่ ห่อปิ้งไก่เห็นแน่ ก่อนไปฮักกะสิมารีวิวห้านหน่อยหนึ่ง เฮ็ดจังเกดา คุยกับผู้บ่าว
ดีมาทางพี่เลยแม่กวยมาเลย
ได้มีผู้บ่าวใช่ไหม โอ้ยมาบ่
ผู้บ่าวร้ายนี่
ผู้บ่าวบ่บ่าว คุณมีแต่ผู้เฒ่า ฮะ ก่อนลงไปนะฮักกะสิ นี่ห้านเจ๊ขาวมีหยังขายแน่ก่อนอื่นก็นี่ เจ๊ขาวบ่อยู่กับน้องสาวเจ๊ขาวอยู่เนาะ เจ๊ขาวก็ไปสัก2 วัน นี่ปิ้งไก่ รีวิวปิ้งไก่ก่อนทุกคนปิ้งข้างในก็มีปิ้งใหญ่ๆนะปิ้ง25,000นะทุกคน เพราะว่าไก่2โตกับย่างได้ไม่หนึ่งเลยนี่ปิ้งแห้งๆแซ่บๆป้ากับป้าน้ำคองป้าโจกนะทุกคนเลย ปิ้งละแสนกี่ปิ้งใหญ่ๆนี่ ปิ้ง100,000ปิ้งไก่นี่เสื้อไปฝากข้าเจ้า เอาห่อในลูก เปิดตัวนี้นี่
โอ้ยจืดเด้
อ่ะ
ก็ได้
นี่ห่อนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งห่อตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวหนึ่ง ห่อย่างละโตเด้อแม่นบ่แม่นบ่ได้
แม่
เออ มัน2 ตัวเท่านั้นแต่ว่า
ย่างอีกตัวหนึ่งแถวนี้ ต้องหลุดพุทธ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วัสันมันสวยงามได้อยู่ได้อยู่นี่ แล้วก็ห่อ2 โตเอาไปฝากอีสันตัวหนึ่งนะเต็บ อีสันเอแล้วกันนะสาว นะซับเอาไปฝากมาสาวตัวหนึ่งเนาะ ให้ฉันตัวหนึ่งและซาเอตัวหนึ่ง ตามโต อันนี้ห่อย่างละโตด้วยลูก นี่ปิ้งใหม่นะทุกคน ปิ้งใหม่ว่าซ่านนี่ หน้าห้างก็คึกคืนในหนึ่งป้าขายทำไม
เจ๊ขาวจะไปใช้จ้ามือนี้หาเต็ม
มึงสิไปน้ำกูบะ
ไปบ่ให้ไปบ่
ไป
ให้ไป
ถ้ามีเงินค่ารถน้ำกู
บ่มีก็ขอไปแล้วอีเจ๊
บ่ได้บ่ได้ หมักบัวยามเนี่ยก็ยามหมักบัวนะทุกคนนี่ สบายดีแสดงบัวลายแท้อันนั้นมันยังในกระสอบไหม เอามาแต่ใส่ ฮะ เอามาให้ที่นี่เอามาให้กูที่นี่อันโหลด คิวโหลดเนาะทุกคนห้านเจ๊ขาวก็ติดคิวโหลดโหลดนี่ กำแพงติดกันเลยนะทุกคน ข้าวเม่าแซ่บบะขายทงเท่าไหร่นี่
แซ่บ ตัวละ10,000 กีบ
10,000 กีบบะ ข้าวเม่านี่ก็มีตลอดปีแท้ปลูกหน้าอยู่ใส่
เนาะนี่เขากำเขากำก็มี
หน้าอยู่ใส่
หน้าเพราะ หน้ามีต่อไปมาแล้ว
หน้ามีคือเอาสิตีกันละบ่เอาตีกันละหนึ่งเป็นตีอันนั้นเนาะ ทั้งหมดเอาหาโต มั่มก็แซ่บๆเลยทุกคน เลยเจ๊ขาวก็สิไปฮักหน่อไม้นี่เจ๊ขาวเห็นหน่อไม้เป็นแหนงหน่อไม้ก็สีอันนั้นเนาะ นี่มั่ม จะน่าไปตัดแหนงหน่อไม้นะทุกคน เอาไปฝากเอาไปแกงค่ะแหละไปแกงตอนแรง เพราะว่ามันเริ่มยาวเลยเพราะว่าช่วงนี้แขกทั่วก็บริสุทธิ์มากก็เลยสิไปตัดแกงหน่อไม้ว่าสั้น นะทุกคนเจ๊ขาวบ่อยู่กับน้องสาวเจ๊ขาวอยู่นะแล้วก็มีหลานนำเจ๊ขาวไปสองมื้ออยู่ขนาดเจ๊ขาวอยู่สุดท้ายก็บ่ได้อยู่ห้านมากก็ส่งจากหอบปิ้งไก่เลยเจ๊ขาวก็สิไปตัดหน่อไม้ไปแกงนะทุกคนนี่ อยู่หลังบ้านเจ๊ขาวเองนี่ทุกคน มันนี่แดดแดด หน่อไม้ก็ถามว่ามีเป็นหน่อบอกก็ไม่เป็นหน่อแต่เจ๊ขาวจะเอาเป็นแหนงนะ พามาเบิ่งนี่ ปลูกไว้อยู่หลังบ้าน3 กอ นี่ทุกคน มันขึ้นหลายๆนี่ เอาแบบแหนงๆแบบสีจังเซ่นี่หักเอาแบบนี้ทุกคน หักเอาแบบนี้ นี่ ปึ๊บ นี่โอ้ยเอามีดดีกว่า นี่ เขาเอิ้นแหนงป้านี่ใหญ่แท้คนนี่ ตึ๊บ เอาแต่แหนงมันนะทุกคน นี่ แหนงหน่อไม้ประสานหักขึ้นลายได้ทุกคนเนี่ยเพราะว่าเอาอันนี้ปกไว้นะ หักจะเอาแต่แหนงมันไป ตึ๊บ หน่อมันก็สิเอาอยู่จัก 2-3 หน่อว่าซั่น เพราะว่าคันเอาไว้หลายมันขึ้นเป็นกอแล้วมันกอใหญ่เพราะว่าเนื้อที่เฮาบ่หลายนะทุกคน เลยต้องตัดไปนำ นี่ โอ้ย นี่ เอาบ่หลายปานใดยันบ่หมดเพราะว่าอยู่เฮือน เพิ่นก็ส่งสิคนบ่หลายปานใดนะทุกคน แหนงแบบนี้แซ่บ เศร้าอีกแหนงหนึ่งเห็นเมื่อกี้นี่ทุกคนเลย นี่ สั้น เขาจะเอาหน่อลายกะ สักกะไลอยู่คันเอาหน่อลายแล้วกะมันถามว่าแกงหน่อมันแซ่บบ่แต่เจ๊ขาวมักแกงแหนงมันทุกคน เก็บใส่ถุงก็ เอาแล้วไปปอกอยู่พุ่นผักขะแยงก็ไปซื้ออยู่พุ่นนั่นแหละ มีอีกแหนงแถวอีกก้อนหนึ่งก้อนบ่ใหญ่แต่แหนงหลายอย่างหน่อยเจ๊ขาวสิไปเอาเนาะทุกคน นี่มันเป็นแหนง ขึ้นมาตลอด ช่วงนี้หน้าฝนเลย นี่ ก็ได้หลายเติบได้ทุกคนเนี่ยโอ้ย จะน้อยง่ายๆ เอามีดเจ๊ขาวไปไว้เสร็จเลย <laughs> เห็ดปรับเริ่มปรับหามีดบ่เห็นเลย ไปใส่เลย โอ้ยนอนนี่ก็บ่เอา นี่ เอามีดสีขาวไปใส่เลย ความมีดจะใช้แล้ว เอานอนนี่นะทุกคน เอามีดสีขาวไปใส่เลยทุกคน คือ ไปอีกก้อนหนึ่งนี่ กันสีขาวกับหกไม้หนึ่ง เป็นหยังก็ บ่เล่น เล่น บ่ได้ยิน แหนงเป็นงามทุกคนนี่ หักเอาแบบนี้นะ แกงเวลาปอกเวลานะ ทุกคน เวลาเขาต้มเขาบ่ต้องทุบนะ แซ่บเลยแหนงแบบนี้ เจ้ขาวก็ไม่ได้ลงปากเซกันเป็นเดือนเลยคันบกเกินนะทุกคนจนลืม YouTube กับบริสุทธิ์ท่า ฟังเลย โอ้ย ตุ๊บ บ่ถึงก็คือถึง เห็นได้บัดนี้ ไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหลมลมลม บ่ถึงบัดนี้อ้อย เอาบ่ได้ ยอม เอาบ่ได้ก็ต้องยอมนะ สามแหน่ง มาเบิ่งทางนี้ก่อน นี่ทุกคน เอาอันนี้มันก็นิดนึงอันนี้ก็แซ่บได้ มันอ่อนเพราะว่าคันเอาไว้มันก็ เป็นแหนงมันก็สิบ่งามนะ โอ้ยฮอต ก็ได้หลายเติบได้นี่ ปลูกไว้3 กอหลังบ้านทุกคน หากมันขึ้นหน่อตลอดเลยนี่ ทุกคนใส่เบิ่ง เห็นไหม แหนงมันขึ้นเพราะว่าหนาฝนช่วงนี้ จะเอาจังไรเด้ มันอยู่สูง ไม่ได้เด้นี่ทุกคน มันอยู่สูง ไปข้าวยื้อบ่ถึงเก้าอี้ก็บ่ได้เอามา ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งนะทุกคน อีกก้อนหนึ่งซกเสบลายบันไดดอก ก้อนหนึ่งโอ้ยหล่นอีกเลย คัดสิซื้อกะเฮามีเองนะ เฮากันเลยบ่ได้นั่นน้อยนึงว่าซั่น เอาหน่อไม้เลยเจ้ขาวก็จะออกเดินทาง หาก็เห็นแบบอยู่ หน่อหนึ่งไม่ใช่เลย หน่อใหญ่ๆเลยทุกคน เอาหนึ่ง พอแหละอีกสองหน่อนี่ก็พอแหละ นี่ ช่วงนี้ทั่วกะบ่ได้สู่มานะทุกคน แต่ก่อนกะ เอาเห็ดแกงให้ทั่ว พอไปเวียดนาม บ่เอาดอกพอแหละ เอาสองหน่อก็พอนะทุกคนเลย เพราะว่าแกงกับ3 มื้อเพิ่นแหละคันกินเท่านี้กะ เพราะว่าบ้านเพิ่นก็บ่มีคนหลาย กะหน่อมันก็หลายอยู่เลยนี่ฮะ หอกปีนเอาไปได้เอาหน่อนี่นำ โอ้ย นี่ทุกคน หน่อใหญ่เลยนี่ฮะ ปุ๊บปุ๊บ นี่ ไป ออกเดินทางทุกคนเฮา ท่านนี้ก็เมื่อยแล้ว ก็ได้ไล่เติบเลยเนี่ย เอาบนนั่นเอาก็เอาไป ก็ท่านได้เห็นเลย บ่เอากระสิอาย เขาบอกว่าให้ตัดให้แตกหน่อ นี่ทุกคน ก็ได้ไล่เติบไป โอ้ย ฮอด มาซื้อปีกไก่เนาะเอาตัวใดคนสวย กินนี่บะหรือใส่ถุง
นี่
กินนี่จะคน
สี่คน
สี่คนเลือกเลย
เอานี่สองเอาชิ้นแห้งน้ำเลยเด้อ
เอา สิ้นแห้งห้า สิ้นแห้งห้าไม้บะ สี่เนาะ เออเอาตัวนั้นก็ได้
ไก่เอาบ่ไก่
เอาเครื่องในเอาไก่เอาตัวหนึ่ง
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้140,000ก็ได้
สี่ต้นนั้นเด้
ตัวนี้150,000 150,000 160,000 170,000เบาๆ
ต้นนี้ก็ได้
คือเป็นคนงามแต่คนสวย จะปีแหละ10ซาบ่อุ้ยนึกว่า16 17จังไดน่าเด็กๆเนาะ
ว้ายปากหวานขนาด
งามคือแม่เนาะ
<laughs> อ่าน เอานี่สอง
เอาเครื่องในอีกสองไม้เนี่ย เอาตำยังเกาะ
เอาบัวป่ะ
ตำบักถั่ว เอาตำบักถั่วเพชรบ่
เอาพอดีกิน
พอดีกินเนาะ ตึ๊บตึ๊บ กำลังจะออกไปเพิ่นจะเข้ามาเนี่ยเขาห้านพอดีนะทุกคน เรียบร้อยไปทุกคน ของฝากเขาบ่มีอย่างหลายมีแต่ปิ้งไก่ ฝากหาคนหาโตนะทุกคนไป ออกเดินทาง ไปบ่ไปปักเซพ่อ ฮะ กระบอกไปก็ซะส่วนถ้าพ่อไปปักเซมันจะปวดโตนะ เด็กโทรภัย ฮะ ผู้ใดอีลูก
ลูกกูอยู่คีรีนี่
โอ้ยเขาบ่ได้เข้าไปนะ โอ้ยมันไกลเขาไปบ่ถึก ห้องน้ำบ่แม่แหละเข้าไปเลย มันมีหลายห้องอยู่ มีหลายห้องอยู่ โอ้ย ฮะต้นนักก็ได้ต้นนักออกมาจากห้างก็มาเติมน้ำมันนะที่ปั๊มปตท.นะทุกคน แถวหน้าบ้านเจ๊ขาวแหละทุกคนออกจากบ้านแล้วก็มาเติมน้ำมัน น้ำมันจากลิตรเท่าใดเลย 19,000ได้15 ลิตร ได้ประมาณ15 ลิตรนะทุกคนขึ้นมากกับบ่เต็มถังคันใส่เต็มถังนี่ก็ประมาณล้านกว่านะ300,000ขอบใจออกเดินทางต่อทุกคน ก่อนลงไปปักเซเจขาสิพาไปกินห้านขับปุ้นขาหมูขับปุ้นขาหมูแซ่บเซโนนะทุกคนนะ รถกระลายใช่ ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงเจขาวขับรถ มาแล้วก็มาห้าฮอดห้าแล้วทุกคนนี่ ห้านขับปุ้นแซ่บเซโนเซใจ อันนี้ซื้อมาขายสวัสดี โลเท่าไหร่ทงเท่าไหร่ อินทผลัม กระปุ้นในถ้วยหนึ่ง
เออ ทวีพร
ไปพรซื้อมาขายเห็ดยัง ก็กาแฟนม
โอเลี้ยงกับเพนม
โอเลี้ยง นี่ใส่เบิ่งหมอกเพอมันขายดีๆทุกคน สามหมอพวกอันนี้หมอลวกบ่หรือหมอหมอกาแฟ
หมอทำกระพุด
อันนี้พอเฟอหมอข้าวปุ้น มันนี่มือจักโลซาว
ดาวโล
โลนี่พักที่ข้าวหมัก
แล้ว
มาเลย
ร่างอีกมันข้างกับเป้เมื่อยแล้ว
คนอยู่ไสกันนี่
นอน
มา
แล้วว่าบนไปหาปลาขาวว่ะ เมื่อยแห้งแล้วลมมวยแล้ว
โทรหาเพิ่นเบิ่งหามากินข้าวปุ้นบ่เพิ่นมาลงลิ้นปักเซบ่หาสิลงปักเซ หาก็มาขึ้นนี่สวะ รอถ่ายอยู่ทุกคนลงไปคนเดียวกับโบมีกับเงาในหนึ่งนั่นแหละ ไปก็ไปแป๊บเดียวแล้วก็มาไปเบิ่งอันนั้นซื่อๆเอาเส้นหน่อยเด้อเนี่ยลาย ทาครีมกันแดดจ้าเบิ่งพักเลยนะทุกคนเนี่ย
ออกจากเพื่อนไม่ได้กันแดดกันฝนอยู่เลย
ทาครีมกันแดดเบิ่งพัก
ใส่ใส่ไข่ใส่ยิบสองสองใจมาแบบ
เป็นอย่าง เพิ่นทักก็มาฮอดเมื่อคืนนี้มาต้องพี่ดู
ก็ส่งหมูแล้วเมื่อปักเซ
ยิบไปในมันข่อยในหมกเพชร
ไปแล้วไปกินกาแฟอเมซอนได้นี่เมื่อยเมื่อยแล้วกันนอน
บ่ อ่ะเพิ่นนอน
เออไปเมาค่ะอ่านเมากาแฟเดี๋ยว
มากาแฟเพิ่นทักก็มาฮอดเมื่อคืนนี้ หรือว่ามาจากมือเลย
มาสองมือแล้วก็ส่งหมูไปเมื่อปักเซ
อ๋อ
วันนี้เมื่อยแล้วก็ว่า
เสียดายเนาะ
เออนอนไปอะไร
น่าเสียทาเมื่อพร้อมเฮา
มื้อนี้บ่เมื่อ
ฮันได้เฮาก็เมื่อผู้เดียวนี่แหละ
เออ เอาจักว่าเมื่อมาบ่นี่
บ่มื้ออื่นทำมื้ออื้อเฮามาเฮาเมื่อประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อ น้ำตาลหลายๆว่าซั่นมันจังหวานแล้ว
สองบ่วงวะ
บวกปลายแบบเบาๆ
บ่ ซื้อขนมกันใจเค็ม
นี่อันนี้จะข้าวหมักให้ทุกคนนี่ใส่เบิด บางคนเขาจะคิดกราฟแต่เขาใส่ลวกเลยมันยังแซ่บ
ถามสิ
ใส่แบบว่าลวกใส่เมดโลดแบบว่าให้มันแบบว่าแบบเป็นลีน่าจังเด็ตกเพชรก็ใส่เป็นแกลลอนนะ ถ้วยหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้แพงนะ35หรือเท่าใดก็40หรือ 35ปะ
35 40ก็มี
มันมีสองราคา 35 40 50แล้วแต่พิเศษหน่อยพิเศษหลายนะทุกคน
แม่ แม่
ทานข้าวปุ้นขาหมู
ก็มาเป็นอันนี้ ก็ฝาหนึ่ง
เป็นอย่าง
ขนมนี่แหละ ขนม ใจเค็ม บ่บริบ่กินตัว
เจฮิปเจ เมียมักเอี้ยงซื้อหยังเกาะ
เนี่ยบักเอี้ยงคืออย่างนี้ บ่ฮู้
บ่ฮู้เอา
บ่ฮู้หลานไข่มาเลย
บ่ฮู้ร้านไทย
ตายอยู่
ฮะ เด็กคูณ
ได้นี่เอาน้ำตาลแม่
เมื่อไหร่ไปเห็นมันบอกหญ้าเฮาหญ้าเฮาอยู่ อันแรกเมียมักเอี้ยงแหละ หญ้าฮิป จะบ่จักหญ้าเฮาว่าหญ้าฮิปมันว่ะ <laughs> แซ่บๆก็ ต้องมีหมักปีหมักถั่วงอกหน่อยหนึ่ง ขับรถกลับบ้าน4 ชั่วโมงแต่ขาวคนอื่นอาจจะ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงคน มันยังกะ ไปเวียกไหมหนึ่ง มันเปิดห้างเสริมสวยทางข่าวคาสิโนเลย เพราะว่ากูว่าคุณทำอีกเพนกูว่าคุณหนามึงแท้น้าวหญ้าเฮาก็หญ้าฮิปเพราะปูเฮากับปูสีอันนี้ กูกลัวภัยวะ คำใหญ่ๆทุกคนรายงานเพิ่นโตเพิ่นแน่ ต้องกินหวานนำครับ เบเจอทีมงานดนอ่ะ ท่านหน่อยอลิต้าเพิ่นจะมาประกวด เพิ่นจะมาประกวดนางสาวท่านคำพอใจเดี๋ยวเห็นเพิ่น มาตามหาความฝันเพิ่น บัดเวลาเพิ่นไปประกวดที่เขาก็สิไปเชียร์เพิ่นเนาะทุกคนเนาะ รอติดตามเบิ่ง ลงไปกับลงสองมื้อหนึ่ง ลงไปมื้อนี้นอนคืนหนึ่งมื้ออื่นอาจเพิ่มมื้ออื่นกลับคืนมานะทุกคน จักโมงมึงปิด
ตอนเช้าแม่
ต้องการจบ ช่วยใหญ่ๆหมดแล้วเนาะทุกคนกินแล้วก็จะได้ออกเดินทางต่อแหละทุกคนจังได้กาคลิปนี้ก็สิลาก่อนเนาะ
ได้ละ
จะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจเลยเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาแน่เนาะเป็นกำลังใจแน่เด้อเดินทางคนเดียวทุกคน
เดี๋ยวป้าเธอออกพรรษานี่ถือเลข
แล้วก็อัปเดตเนาะถ่ายให้เบิ่งตามถนนหนทางแบบมีอย่างนะทุกคน
1,200 ล้านนี่สิเอาไปหมดนี่คำสนดนี่สิเอาโลดเจ้าโลดไปฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
เอาประกาศไปไหวเนาะถือเลข 1,200 ล้านออกพรรษานี่
ไปกลับไปไหว้ อ๋อ 1,200 ล้านขอ400 ล้านเขายังไม่ได้เนาะ ห้านเอื้อยนี่เอื้อย
เอาลังเถื่ออัน
นี่
สบายดีสบายดี
ลังเถื่อ จ้า
ผู้ใดมาก็มากินได้ห้านติดใกล้วงเวียนเนาะทุกคนเนาะ
แม่
ห้านนี่ห้านแซ่บห้านแซ่บของเซโน
แซ่บเรียเลย
การติด ห้านข้าวปุ้นในเซโนกับมีหลายห้านอยู่แต่กระถึกปากอยู่ห้านสองห้านเนาะโดยเฉพาะห้านนี้แหละทุกคนนะบ๊ายบายเนาะเจอกันคลิปหน้า นะ